กระสอบ ยาวสักหลาก หญ้าจังแม่นงามไวพี่น้อง ป๊าด เปีย ยาวเบิดแล้ว เปีย ป๊าด ปานนั้นยังเต็มอยู่พี่น้อง เกิดดีดี แฮ่งฝนตกดี แฮ่งเกิดดี ป๊าด แฮ่งตัดแฮ่งแตก แฮ่งตัดแฮ่งเกิด ป๊าด พี่น้องเอ้ย ว้า ธรรมดา หม่องนี้บ่าวนนท์ปลูกแตงโมไว้ ไถเบิดแล้ว หว่านแตงโมแล้ว มากินข้าวด้วยกัน
ลูกชายหน่อย ลูกชายหน่อยไปกินตั้งแต่ ข้าวหลายอย่าง มีแกงปลา มีแกงเห็ด ปลาแดกบอง ใส่แมงดา มีแกงเห็ด หม่ำปลา หม่ำขี้ปลา ลาบงัว
ป๊าด เวลาได้ลาบงัวพี่น้อง แซ่บนัวครัวใจเกินร้อย
ดาบ่นั่น ไปดูคนบ่อยู่คนนี้ เขาเขียนบอกอยู่ ปลากระปุกอยู่แม่
เป็นหยังเขา สวัสดีแม่ครัว
จ้า
อิหยังนี่ คือหอม คือต้มปลาแท้
แกงปลาใส่เส้นร่อน
โอ้ย ว่าอยู่ ปลาค่อพ่อโก้
ปลาค่อพ่อโก้ เอาไปหามาให้ คั่วให้พร้อม หาพร้อม คั่วพร้อม
อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน แกงปลาค่อ ปลานา
ปลานา บัดนี้ อันเราไปใส่เบ็ดกันกินกันกะหายห่วง บ่แม่นขี้กระเดียนน่ะนะ มันเป็นนั่น มันเป็นจิ้งหรีด แซ่บ กินได้
มาแซ่บมานัวครับพี่น้อง กับเมนูหยังก่อนนี่
แกงปลาใส่เส้นร่อน
แบบอีสานบ้านเฮา
แม่นอีสาน แบบอีสานบ้านเฮาน่ะ แกงทุ่งนา แกงปลาใส่เส้นร่อน สมัยเก่า
แซ่บนัวครัวใจเกินร้อยพี่น้อง มื้อนี้มีการซ้อมใหญ่ครับ ซ้อมรันดนตรีสดอยู่บนเวทีนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับ ในการซ้อม มื้อนี้บ่าวนนท์สิพามาเบิ่งแซ่บนัวครัวใจเกินร้อย เฮ็ดหยังกินแม่ครัว
อ่อมจ้า มื้อนี้อ่อม อ่อมเนื้อ
มื้อนี้อ่อมเนื้อ
แม่น อ่อมใส่ผัก รวมผักหลายอย่างหลายผัก ผักชี ผักหอม เกลือ บักหุ่ง บักหยังอ่อม
น้องๆ จะนัดกันตั้งแต่บ่ายโมงพี่น้อง จนรอบแรกจะเป็นบ่าย 2 นะครับ ในการรันคอนเสิร์ต แล้วก็รอบที่ตอนแรกกับรอบ 2 ทุ่มนะครับ ตามที่แผนการปฏิบัติงาน มื้อนี้ม่วนกรุบแท้แน่นอนครับ รันสคริปต์คอนเสิร์ต แล้วก็เข้าลำเรื่องนะครับ 24 25 ซ้อมใหญ่ สำหรับพี่น้องที่ยังบ่ทันได้ซื้อบัตรนะครับ อย่าลืมนะครับ ทักไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ หรือจิ้มไปที่ลิงก์อยู่ที่บนคลิปนี้ก็ได้นะครับ 157 บาทนะครับ สำหรับกลุ่มปิดเปิดฤดูกาลที่ 10 วันที่ 27 กันยายนนะครับ ได้ม่วนซื่นโฮแซวกันแน่นอนครับ หนึ่งบัตรหนึ่งใบ หนึ่งกำลังใจให้ทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังครับ แม่ของบอสบอย
เด็กน้อยกินไก่มาหลายมื้อก็เลยเปลี่ยนเป็นเนื้อ
อ๋อ
เนื้อ
เมนูก็สิเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะครับ อย่าลืมซื้อบัตรเด้อพี่น้องนะครับ ในกลุ่มปิดนะครับ แล้วก็เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับ มีการมีงานเอิ้นใส่เอิ้นหาลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยครับ 0948194135 นะครับ จักหน่อยกะเด็กน้อยกะสิ น้องๆ กะสิตื่นมากินข้าวนะ เพื่อรอเตรียมสแตนด์บายในการรันคอนเสิร์ตนะครับ สำหรับกับข้าวเฮาก็จะเป็นเมนูที่ปรุงสุกทุกวันนะครับ เดี๋ยวนี้เฮ็ดสี่มื้อแม่นบ่
สี่ค่ะ มีรอบดึกอีกรอบหนึ่ง
รอบดึกคือรอบสุดท้ายหลังเที่ยงคืนนะครับ เพราะน้องจะซ้อมกันลางเทื่อก็ตี 2 ลางเทื่อก็ตี 3 นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะปรับเปลี่ยนเป็นเพิ่มมาหนึ่งรอบนะครับ มีเช้า กลางวัน เย็น แล้วก็รอบดึกนะครับ รอบดึกก็จะเป็นข้าวต้ม เป็นกับข้าว สุกี้ มันยังไปยังซี่นะพี่น้องนะครับ สำหรับวันนี้ก็คือเมนูแกงอ่อมนะครับ มีผักชีเรียบร้อยนะครับ รอ อันนี้ยังนี่ แม่นี่ยังนี่
มะละกอ
อ๋อ ใส่บักหุ่งพร้อม แบบอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้อง เอามาแซ่บมานัวครัวใจเกินร้อยนะครับ จักหน่อยก็ปรุงเรียบร้อยแล้วก็สิหอม
ครับ ตอนนี้กำลังให้พระเอกนางเอกได้มาซอยกันเนาะ หลังจากเวลาที่ว่างจากการซ้อมลำเรื่องแล้วนะครับ ซ้อมเพลงแล้วก็มาซอยกันเฮ็ดฉากเฮ็ดอุปกรณ์อหย่างต่างๆ เฮาก็เป็นภาพที่อบอุ่นแล้วก็น่าฮัก ซึ่งพี่น้องหาเบิ่งไสบ่ได้เลยครับ นอกจากบ้านใจเกินร้อย พี่น้องครับ 10 ปีหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็ 10 ปีแม็กตัวนี้เด้นี่ อยู่มา 10 ปีแล้วเบิ่งเขาขี้เมียงหมดแล้ว ใช้งานได้บ่จัก ลองเบิ่งก่อน สู้ซอยกันเด้อ ให้มันได้ฉลองปีที่ 10 นำกันเด้อแม็กเอ้ย ไป ใส่เอาขึ้นมาทดสอบเบิ่ง
ลำที่ยังอนุรักษ์แน่อยู่ เฮาบ่ได้ล้ำคือจั่งสาวน้อย ล้ำคือจั่งประถม เอานี่ล่ะ เอาจักรพรรดินี่ล่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ งามอยู่ งามอยู่พ่อ สีก็งามพร้อม
เพราะยิ่งมานั่งเบิ่งอันเนี้ยแม่ บ่อยพอเนี้ย ก็คือเกิดย้อนว่าเฮาบ่เคยเห็นฉากอันเจ้าของงานจังซี่เทื่อเนาะ นั่งแยงอยู่ขนาดโต๊ะกันห้ายามคืนมันคือว่าคือคันแม่นแบบเฮ็ดไฟสลัวแต่งไฟนี่ยามคืนแบบว่า เฮ็ดอีหยังเป็นแบบนั่งเบิ่งฉากซื้อเขาคุ้ม
แม่นอยู่ มันงาม งามอีหลี แล้วก็เต็มพร้อม เต็มทุกจุด
อยู่ในคาเฟ่คนเข้าหลายกว่าเด้อ
เอามื้อวานเนี่ย มันวันเสาร์อาทิตย์ มันมื้อวานนี่หลายอยู่ครับ กาแฟ ไอ้พวกเครื่องดื่มเนี่ยออกประมาณ 400 กว่าแก้ว แต่ว่าอาหารแลงบ่ปานใดครับ ยามมื้อแลงคือคนอาจสิบ่ทันได้ฮู้ฟีลเนาะว่ามันเป็นร้านดินเนอร์ ที่จริงก็มันเป็นร้านอาหารแลงอะ แต่ว่าก็มีคาเฟ่นำจังซี่นะครับ บัดนี้คนของบ่ทันได้อันนั้นตอนแลง
คือบ่ฝากที่เพจ
บอยติดต่อเขาอยู่อันเพจแจ้งข่าวสารคาม แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้คุยกัน ครับ มันต้องเป็นคนในพื้นที่เนาะ แฟนคลับ
แม่นๆ
เขาก็บ่สามารถมาได้ตลอด
จังหม้อในหม้อมื้อเนี่ย เอาเป็นผ้าใส่กับนี่แล้วครับ เอา ครับ เฉพาะหม้อก้อนเลยต้องเอาตัวสารคาม
ครับ เมื่อวานแต่ว่าเครื่องดื่มน่ะได้หลายอยู่ เกือบ 500 เมื่อวานเกือบ 500 แก้ว แต่ว่าไอ้อาหารแลงน่ะมีแค่สองโต๊ะ
อ๋อ
ครับ
ตอนนั้นสมกรมีได้ไปอีกบ่
บ่ได้ไปครับพ่อ อุ้ย ตอนนี้บอยสิได้แบบ ไม่ว่าสิโพสต์อยู่ สิได้ประกาศงดออกอันงานอื่นๆ แล้ววันนี้อันประเด็นในมื้อเช้านี่ คนเอาโฉนดมา เอาโฉนดมาแล้วตอนต้องได้มานั่งบอกกับเฮาจังซี่แหม แต่ว่าในหัวเฮามันมีเรื่องที่มันกอง